สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome to Onny Beauty ค่ะ หรือว่าคุณยายหน้าใสนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็อีกเช่นเคยค่ะ มาพบกับคุณยายหน้าใสอีกแล้วค่ะ วันนี้คุณยายหน้าใสก็ ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ มีโอกาสได้เดินเล่นในเมืองเนาะ ก็เก็บเอาภาพ นิดหน่อย ไม่ได้เยอะหรอกค่ะ มาฝากเพื่อนๆเนาะ กลัวว่าฝนมันจะตก มันดูเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ก็รู้ๆกันอยู่เนาะ อย่างที่คุณยายเคยบอกไปเนาะ อยู่ นิวซีแลนด์ มันก็วันหนึ่งอะ มีสี่ฤดูอยู่แล้ว แค่มองเห็นก้อน ฝ้าหรือว่าก้อนเมฆนิดหน่อยเงี้ย ประเดี๋ยวมันก็มีฝนมาเนาะ วันนี้ก็เลยได้เดินไปทำธุระในเมือง หลังจากจอดรถจอด ลาแล้วก็เนาะ คุณยายก็เลยได้เก็บภาพ สวยๆตรงที่เขานั่งเล่นตรงนี้ค่ะ แต่วันนี้ นกพิราบมันก็เยอะเนาะ คนก็เลยไม่ค่อย มานั่งกันเท่าไหร่ นกนั่งซะมากกว่า
ทำไมนกมันมาเล่น
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องของคุณยายให้ด้วยนะคะ เพื่อ ไม่พลาดกับคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามและรับชม และให้กำลังแรงใจคุณยายตลอดมานะคะ ขอกราบขอบพระคุณทั้งใหม่และเก่านะคะ นกเยอะมากค่ะ แต่พูดถึงถ้าตกตอน เย็นๆหรือว่าตอนกลางคืนอะไรเงี้ย ก็ส่วนมากก็ ถ้าฝนไม่ตกนะ พวกวัยรุ่นพวกอะไรนี่เขาก็มานั่งเล่นนั่งอะไรกัน นะ โอเคค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะว่าวันนี้ คุณยาย เข้าไปในเมืองทำอะไร นี่ค่ะ คือปัญหามันก็เกิดขึ้นจากตัวนี้แหละค่ะ อยู่ดีๆ ขามันก็หักซะงั้น เนาะ ก็เลยจะไปให้ร้านเขา ดูว่ามันจะซ่อมได้ไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ พอไปถึงแล้วเนาะ เขาก็บอกว่า ค่าซ่อมต้องเสียอีก 50 เหรียญ แล้วก็ต้องส่งไปอีกเมืองหนึ่ง ก็จะเป็นการรอคอยอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆ เขาบอกว่า เออ หรือไม่คุณก็ไปซื้อกาวมาติดเองอะไรประมาณเนี้ย มันไม่มากเนาะ ก็เลยได้กลับมาแล้วก็เอาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ แบบนี้มาฝากเพื่อนๆ เนาะ ด้วยความรักความคิดถึงเนาะ ไปไหนมาไหนก็อยากให้เพื่อนๆ ได้เห็นเนาะว่า นิวซีแลนด์ในตัวเมืองเวลลิงตันน่ะ มันเป็นยังไงเนาะ แต่นี่ก็แค่เศษเสี้ยวหนึ่งของตัวเมืองเนาะ มันก็ไม่ได้เข้าไปในตัวเมืองลึกๆ เลย เอาไว้วันหลังอ่ะ มีเวลาเยอะๆ เดี๋ยวคุณยายจะนำเสนอนะคะ หรือว่าคุณเพื่อนๆ คนไหนอยากจะชอบฟัง อยากจะดูอะไรก็บอกคุณยายมาได้นะคะ ลูกชายสุดหล่อค่ะ นั่งรอกินข้าว กลับมาบ้านก็ทำกับข้าวกินกันนะคะ ก็ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกๆ คนนะคะ ที่ให้กำลังแรงใจและก็ติดตามคุณยาย ขอขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย